สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวโซเชียลทุกคนนะคะ ตอนนี้กำลังนอนเล่นอยู่นะ ก็ ที่อัดคลิปแบบจะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะว่า บุ้งทำจมูกมาใช่ไหม ทำมาหรือเปล่า บอกมาเดี๋ยวนี้นะ บางคนก็บางคนก็แบบทักแชทมา ทำหมอไหนมาน่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ อะไรอย่างงี้ใช่ปะ จะให้หายสงสัยนะคะ บุ้งไม่ได้ทำจมูกมา บุ้งใช้เซรั่มดั้งโด่งที่บุ้งขายเท่านั้น แล้วก็ตัวที่หนีบอะค่ะ แค่นั้นเอง บุ้งไม่ได้ทำ ดั้งมาแน่นอน เดี๋ยวบุ้งจะกดให้ดูนะ นี่อ่ะ เนี่ย อ่ะ เห็นปะ คือถ้าคนทำดั้งอ่ะ จะไม่กล้ากดขนาดนี้ เข้าใจปะเนี่ยอ่ะ อ่ะ อืม เนี่ย อ่ะ บีบให้ดูเลยอ่ะ อืม ก็เป็นอันว่าชัดนะคะ ว่าไม่ได้ทำดั้งแน่นอน confirm ที่ดั้งบุ้งโด่งเพราะว่าบุ้งใช้เซรั่มหนึ่งสองหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ นอนต่อแล้วเนาะ บ๊ายบายทุกคนนะ บ๊ายบาย